สวัสดีครับ คุยก่อนเกมพอดแคสต์วันนี้ เราจะมาพูดถึงเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่เพิ่งผงาดคว้าแชมป์อย่างสวยงามไปในฤดูกาลนี้ ฟุตบอลเยอรมันกำลังแข็งแกร่ง หรือว่าเป็นเพราะอยู่ในช่วงขาลงของทีมจากสเปนกันแน่นะ ก่อนอื่นต้องกล่าวชื่นชมทีมบาเยิร์นมิวนิกที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงหลังมานี้ของวงการฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ลีกในประเทศของตัวเอง รวมไปถึงฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ และรวมไปถึงถ้วยฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พวกเขาสามารถกวาดแชมป์ได้ทั้งหมด และทำสถิติคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ สอง ปีติด เช่นเดียวกันกับทางบาร์เซโลนาที่เคยทำได้ก่อนหน้านี้ ต้องบอกเลยว่านี่มันยุคของเสือใต้โดยแท้จริง ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา พลพรรคเสือใต้ได้กวาดแชมป์ไปทั้งหมด สาม รายการ ได้แก่แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนี ที่พวกเขานั้นก็ได้ทำสถิติครองแชมป์ได้มากที่สุดถึง แปด ปีติดเลยทีเดียว และถ้าในอิตาลีมียูเวนตุส ในเยอรมันก็ต้องมีบาเยิร์นนี่แหละครับ และถ้วยต่อมาก็คือ เด เอฟ เอ โบคา ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศเยอรมนี และล่าสุดได้ล้มยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์แมง คว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้สำเร็จ เรามาพูดถึงเส้นทางของพวกเขาในปีนี้กันดีกว่าครับ โดยก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ พวกเขาได้ปล่อยนักเตะตัวเก่าไปถึง สาม คน ได้แก่ อาร์เยน ร็อบเบน ฟรองริเบรี ราฟินยา และรวมไปถึง แมตต์ ฮุมเมล และเรนาโต ซานเชสอีกด้วย แต่เมื่อพวกเขาได้ปล่อยนักเตะในตำแหน่งสำคัญต่างๆ ออกไปจากทีมแล้ว พวกเขาก็ไม่นิ่งนอนใจในการเสริมทัพเข้ามาได้ตรงจุด และน่าเป็นตัวเลือกที่ดี โดยรายแรกนั่นคือเบนจามิน ปาวา และตามด้วยการไปฉีกสัญญาของลูคัส เฮอร์นันเดส จากแอตเลติโกมาดริด ราคาที่สูงที่สุดของการซื้อขายนักเตะของสโมสรอีก และยังไม่พอแค่นั้นครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้ไปยืมตัวนักเตะฝีเท้าดี แต่ไม่มีที่ลงอย่างฟิลิปเป้ คูตินโญ่ที่ดูเหมือนจะหมดอนาคตกับทีมเจ้าบุญทุ่มเสียแล้ว และอีกคนหนึ่งอย่างอีวานเปเรซิชจากงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ดูเหมือนการเสริมทัพของพวกเขาจะทำให้ทีมมีความน่ากลัวและแข็งแกร่งไม่ต่างกับในช่วงปีที่ยังมีนักเตะตัวเก่าอยู่แม้แต่น้อยโดยผลงานพวกเขาในต้นฤดูกาลของปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ พวกเขาเปิดตัวได้เพียงแค่เสมอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเท่านั้น ซึ่งเป็นการเปิดตัวที่ไม่สวยหรูทำให้แฟนบอลขาจรกุมขมับกันไปตามๆกันเลยทีเดียวครับ แต่เมื่อนัดที่สองมาถึงดูเหมือนว่านักเตะของบาเยิร์นมิวนิกเริ่มจะเข้าใจกันเข้าขากันมากขึ้น ลงตัวกับระบบของนิโก้โควัชมากขึ้น ก็ได้เริ่มฉายแสงไล่ยิงคู่ต่อสู้แบบไม่หยุดยั้งนับตั้งแต่บุกไปถล่มชาเก้ สามศูนย์ ตามด้วยการยำใหญ่ใส่ไม้ไปถึง หก ประตูต่อหนึ่ง แต่ก็ต้องอดได้ สาม แต้มเมื่อการมาพบกับทีมไฟแรงอย่างไลป์ซิกที่ทำได้เพียงแค่เสมอ และต่อจากนั้นก็กำชัยชนะเหนือโคโลนทำให้พวกเขาขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและไม่แพ้ใครในช่วง หก นัดแรก แต่ความสวยหรูของฟอร์มการเล่นนั้นได้สะดุดลงในนัดที่ เจ็ด เมื่อพวกเขาได้พ่ายให้กับฮอฟเฟนไฮ ต่อด้วยการเสมอกับเอาส์บวก ดูเหมือนว่าการแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์และเสมอให้กับเอาส์บวกนั้นจะทำให้ความสัมพันธ์ของนักเตะและโค้ชนิโก้โควัชเริ่มมีปัญหา และมีข่าวหลุดลอยออกมาอีกว่าทีมบาเยิร์นนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือเพราะนักเตะเริ่มไม่ค่อยชอบใจกับระบบการคุมทีมของโควัชสักเท่าไหร่นัก แต่แล้วผลงานที่ทำให้ข่าวนั้นมีมูลความเป็นจริงเข้าไปอีก เพราะว่าทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นได้บุกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตในนัดที่สิบ พวกเขาโดนถล่มเละไปถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง และเกมนี้เองที่ทำให้บาเยิร์นตัดสินใจแยกทางกับนิโก้โควัชในที่สุด ต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นแฟนขาจรมาม่ายังซื้อกินไม่ได้เลยครับพี่ ในเมื่อปลดนิโก้โควัชไปแล้ว ทางบาเยิร์นก็ได้แต่งตั้งให้ฮันซี่ฟลิกมารักษาการกุนซือ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ทำงานเป็นมือขวาให้กับนิโก้โควัชตามด้วยผลงานของเขาที่ทำได้ค่อนข้างดีทำให้ทีมกลับมาแข็งแกร่งน่ากลัวได้อีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าทางสโมสรต้องรีบจับมาเซ็นสัญญาตำแหน่งกุนซืออย่างถาวรกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งสไตล์การทำทีมของฟลิกนั้นเน้นเกมรุกบุกแบบดุดัน ถึงแม้จะมีแพ้บ้างในช่วงแรก แต่หลังจากที่พวกเขาปรับตัวได้ นักเตะเข้าใจกับระบบของทีม และรีดศักยภาพของตัวเองมาได้ดีที่สุดในทุกๆตำแหน่ง ณ เวลานั้นก็ไม่มีใครจะมาต่อกรกับพวกเขาได้เลยครับ จนพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึง สิบแปด นัดติดต่อกัน โดย สิบแปด นัดนี้ พวกเขาเอาชนะได้ถึง สิบเจ็ด นัด มีเพียงแค่เสมอกับไลป์ซิกแค่นัดเดียวเท่านั้น ฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงแบบนี้ทำให้พวกเขาทำคะแนนแซงทีมนำและเข้าป้ายคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนีไปได้ในที่สุด และยังเป็นถ้วยแรกของฮันซี่ฟลิกในฐานะกุนซืออีกด้วย ในตอนนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกได้ทำสถิติการคว้าแชมป์ลีก แปด สมัยรวดติดต่อกัน และยังมีโอกาสที่จะทำสถิติคว้าแชมป์ลีก เก้า สมัยติดต่อกันอีกด้วย ต่อมาในถ้วย เด เอฟ เอ โบคา พวกเขาก็ได้ครองแชมป์มาอีกหนึ่งถ้วยหลังจากเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อสอง เราพูดถึงฟุตบอลภายในประเทศเยอรมนีกันไปแล้ว เราจะไม่พูดถึงฟุตบอลทั่วยุโรปก็เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะพวกเขาเพิ่งปราบทีมเก่งอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีสตาร์ดังคับคั่งทั้งทีมไปได้นั่นเอง เราจะมาพูดถึงรอบแบ่งกลุ่มกันก่อนครับ ที่พวกเขาไล่เก็บแต้ม สิบแปด แต้ม โดยอยู่กลุ่มเดียวกับท็อตแนมฮอสเปอร์ โอลิมปิกอส และเลสตาเบลเกต โดยพวกเขาสามารถโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น ชนะทั้งหมด หก นัดในรอบแบ่งกลุ่มเข้าไปเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม และเข้าไปเจอกับเชลซีในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และก็เป็นฝ่ายเอาชนะเชลซีได้แบบขาดลอย โดยเกมแรกบุกไปเยือนถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ทำเอาแฟนสิงห์บลูใจสลาย เพราะพวกเขายิงอย่างไร้ความปราณีกดไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ เท่านั้นยังไม่พอในเลกที่สองยังเปิดบ้านถล่มไปอีก สี่ ประตูต่อหนึ่ง ลอยลำเข้าสู่รอบ แปด ทีมอย่างสวยงาม เมื่อในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนั้น เขาต้องโคจรมาพบกับยอดทีมจากสเปนนั่นคือบาร์เซโลนา แต่พวกเขาไม่ได้เกรงกลัวต่อทีมยักษ์ใหญ่นี้สักเท่าไหร่ และยังถล่มทีมต่างดาวไปถึง แปด ประตูต่อสอง ทำให้เกิดสถิติใหม่อย่างมากมาย ให้กับความพ่ายแพ้ของบาร์เซโลนารวมไปถึงการยิงระบายความแค้นของฟิลิปเป้คูตินโญ ในเกมนี้เขาได้ยิงระบายความเป็นส่วนเกินของต่างดาวไปถึง สอง ประตู เลยทีเดียว และรอบรองก็เข้ามาถึง พวกเขาได้เข้าไปพบกับทีมโอลิมปิกลียงที่ทำเซอร์ไพรส์ในการเบียดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ารอบมาได้ แต่ทว่าความเหนือชั้นของบาเยิร์นมิวนิกและความแข็งแกร่งของพวกเขาสามารถตบทีมโอลิมปิกลียงกับฝรั่งเศสไปอย่างดุดันด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ ทำให้พวกเขาเข้าไปชิงชัยกับทีมรวมดารานักเตะชื่อดังค่าตัวระดับโลกไว้อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่พวกเขาไล่ตบทีมเมืองเบียร์ไลป์ซิกมาได้ สามศูนย์ เช่นกัน เกมนี้จะเป็นการแก้แค้นให้กับเพื่อนร่วมลีกที่ตกรอบรองไปนั่นเอง และก็เป็นทีมจากฝั่งเยอรมนีที่สามารถเอาชนะทีมจากฝรั่งเศสไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และทำให้ไบเยิร์นมิวนิกเพิ่มยอดการคว้า trophy แชมเปี้ยนลีกของตัวเองเป็นสมัยที่ หก ด้วยกัน พวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าทีมจากเยอรมนีไม่ใช่ทีมที่เป็นตัวเสริมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกต่อไป พวกเขาพัฒนาตัวเองเข้ามาสู้และมีโอกาสเข้าชิงได้อย่างสมศักดิ์ศรี พวกเขาแสดงให้เห็นแล้วว่านี่มันคือยุคของฟุตบอลเยอรมนี และสุดท้ายนี้พวกเขาก็ได้คว้าทริปเปิลแชมป์และปิดฤดูกาลนี้ไปอย่างสวยงามครับ